เธอไปสวม character เป็น ตุ๊ดอะ
เออ
แล้วฉันก็เคยเชื่อว่าเธอเป็นตุ๊ดนะอย่าว่าแต่คนอื่นเลย
ทุกคนแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยสมมติว่าพี่พี่แพทไปเจอใครนะ
เธอเนียนมากอะ
ไปเจอใครแล้วบอกว่าเนี่ยเพิ่งทำงานกับอีตั้มมาแล้วบอกว่าเออตั้มเป็นตุ๊ดไหมผมบอกไปเลยนะไม่บอกว่าเป็นไปเลยเพราะถ้าพี่บอกไม่เป็นนะเขาจะบอกว่ามึงโง่ มึงไม่จริง
เนี่ย มึงเหมือนไหม
ผมเป็นแบบนี้จริงๆพูดจานั่งไขว่ห้างแบบ
มันจริตนะเนาะ
จริตแต่ว่าเคยคิดกับตัวเองเหมือนกันว่าคุณหรือกูเป็น
หรือกูเป็น
แต่เราไม่เคยรู้สึกมีความใคร่กับผู้ชาย
อ่ะจบ เห็นบอกว่าไอ้
อ่า
character เนี้ยมันทำให้ตั้มโดนเท
ไปชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วไดเรกไปเลยปุ๊บก็นัดกินข้าวก็คุยกันมาดีตลอด
ผู้หญิงคนนั้นมีไอจีฉันว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดานะ
เขาเป็นเขาเป็นเน็ตไอดอลเลยแหละ
เออ
เออก็ได้คุยคุยปุ๊บก็นัดไปกินข้าวกันเขาก็พาเพื่อนเขามาด้วยเพื่อนเขาเนี่ยเขาคงสแกนกูแหละ ว่า
ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
กูว่าใช่
เขาก็มีแปลกๆเราจะรับรู้ถึงรังสีตรงนั้นที่เราไปนั่งกินข้าวทีนี้พอกลับมากินข้าวเสร็จไปส่งผู้หญิงและกลับมาบ้าน เขาก็เริ่มคุยแปลกๆเออเนี่ยเพื่อนเราดูงานเธอนะดูรายการนู่นนี่นั่นอ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอเออแล้วเป็นไงอ่ะอืมก็มีแต่คนบอกว่าเธออ่ะเป็น ผมว่าหรอแล้วเธอคิดว่ายังไง ก็ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้สิเอออ้าวอ้าวแล้วหลังๆเริ่มคุยน้อย เริ่มหายหายหายไปเลย หายไปเลยเพราะว่าคิดว่าผมเป็นตุ๊ด
แต่เขาต้องคิดดิว่าตุ๊ดที่ไหนจะมาชอบเรา
ก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนสาวเราคิดว่าผมอยากได้เพื่อนสาวเพิ่ม
หรืออาจจะโดนโดนกล่อมจนแบบเออ
เออหรือก็อายด้วยอายเพื่อนสมมุติแบบไปปุ๊บเพื่อนมองแบบว่าใช่ พี่โอเคเหรอที่แบบว่า
ใช่นี่แหละมันเหมาะ
อืมเขาผมว่าอายเพราะเขาก็มีหน้ามีตาดูสวยงามอยู่
มีแบบว่า เขามาจีบไหมพวกแบบว่าหนุ่มๆที่ชอบสไตล์อย่างเงี้ยเขามาลุกลานเธอไหมแบบ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีมาจีบแต่มีทักมาในเล็กแต่ผมไม่ได้คุยต่อแบบสวัสดีครับแต่ผมก็เข้าไปดูส่องดูใครวะแบบโอ้แบบอืมกามปูปูอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยต่อก็ไม่ได้เยอะด้วยนะที่มาแบบเนี้ยแต่ผมคิดว่าคนที่เป็นน่ะเขาคงจะมองออกระดับหนึ่ง
ผีเห็นผี
ใช่ว่าผมไม่ใช่
ว่าอันนี้คือแสดง
เอ่อกับสอง เขาก้ำกึ่งเป็นหรือไม่เป็นจะมีกระเทยบางประเภทที่แบบอีดอกเป็นก็บอกมาเลยมึงจะมาแอบทำเหี้ยอะไรก็เลยจะไม่ชอบ
อ่า
แบบมึงจะแอบทำไมเป็นก็บอกก็จะมีพวกนี้อยู่ผมก็เลยอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะ
โดนเทเพราะชวนผู้หญิงไปเยาวราชกูชอบมากเลยเรื่องเยาวราชเนี่ย
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมต้องเทใครชวนกูไปเยาวราชที่กู love เลยนะ
เขา เขา เขาเป็นลูกคุณ ผมว่าเขาเป็นลูกคุณนะแล้วบ้านคุณพ่อคุณแม่เขา
เธอเขาไม่รู้หรอว่าเยาวราชเดี๋ยวนี้กินน่ะมื้อละสามพันนะข้างถนนเลย
เขาคงไม่ชอบสตรีทฟู้ดมั้งผมคงเดาใจเขาผิดมั้งเลย
ในแบบแรก
อ่ะแล้วเราเขาไปทำไมถ้าไม่ชอบอ่ะทำไมเขาไม่ปฏิเสธ
บอกว่าเฮ้ยเรามีเรา
เราเกิดว่าเรามีร้านเด็ดเราอยากให้ไปกิน
อ๋อแค่นั้นแค่นั้น
ร้านนี้เดี๋ยวเราพาไปแล้วพานั่งแท็กซี่ไป
ถูกแล้วเพราะเยาวราชไม่มีที่จอด
ไปไปเดี๋ยวไปรับคอนโดของฉันก่อนเดี๋ยวไปรับคอนโดก่อน
แล้วเป็นไงตอนที่นั่งแท็กซี่ อันนี้ก็รอแล้วเตรียมตัว
ไปรับไปรับเขาคอนโดปุ๊บแล้วเขาก็ยืนรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาลงมา แท็กซี่ปาดหน้าเลย
ปุ๊บ ไป
หน้าเสียยัง
เขาก็แบบอ๋อโอเค อ่าปึ้งปุ๊บไปถึงเยาวราชเขาก็แบบ
หน้าเสียยังยังใช่ไหม
ก็เริ่มมีอาการแต่เราก็รู้สึกว่าแต่เขาอาจจะไม่คุ้นเคยเขาต้องสนุกแน่เลย
เอ้ย
ถ้าคือเขาไม่เคยแล้วสนุกร้านนี้นี่ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยกิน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 ปุ๊บผมเดานะว่าเขาคงไม่ชอบอะไรแบบนี้
ทำไมมันมันมีอาการอะไรไง
เพราะเขาก็มีกินกินว่าไม่ไม่ชอบอยู่แล้วแล้วก็ไปแล้วเขาก็เริ่มไม่ค่อยคุยแล้วอะแค่นั้นเลยอะ
ตึง
ตึงไม่คุยไม่จอยเราก็ไม่รู้ก็เล่นตลกแดกไปถามไปเริ่มไม่ตอบถามเช้าตอบเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะ
หมายถึงหลังจากกลับจากเยาวราชก็เริ่มหนักขึ้น
เยาวราชวันนั้นน่ะ เออ
เริ่มถามเช้าตอบเย็น
เออเริ่มโทรไม่รับเริ่มมีงานเริ่มอะไรแล้วก็หายไม่คุยเลย แล้วก็ unfollow ไอจีเลย งงปะ
งง
แต่เขาแค่บอกหน่อยว่า เธอฉันไม่ชอบเยาวราช และฉันคิดในหัวของฉันแล้วว่าถ้าผู้ชายคนไหนพาฉันไปเยาวราชฉันจะเลิกคุยอ่ะมึงบอกกูสิ
ไม่เขาอาจจะชอบเยาวราชแต่เขาว่าอยากได้ภัตตาคารในเยาวราชไม่อยากเดิน
มึงบอกกูเลย อืมลูกคุณนะก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะไม่มีตังค์เลี้ยงเขา ไม่ได้ดีแล้ว
ก็จบละ
ก็จบอยู่ดี
เออก็อันนี้ก็มันก็ง่ายดีก็จบ
ก็ง่ายดีก็ง่ายจบเคลียร์เคลียร์จบไป
คนละคนละทางแล้วอย่างนั้นน่ะ
อืมคนละทางใช่